ดีจ้าพี่น้อง วันนี้ก็สิมาเฮ็ดยำมาม่ากินเด้อจ้า มากินนำกันเด้อจ้าพี่น้องจ้านี่ก็พวกเส้นมาม่าที่หนูลวกไว้ผัก เครื่องมันหัวหอมพวก ผักที่ที่ใส่ยำนะจ้ะหนูก็มีบครบดอกจ้ะแล้วก็เห็ดหูหนูขาว หมูยอ แล้วก็ไอ้ อย่างก็ฮอทดอกนิดหน่อยจ้ะ นี่แหละจ้ะตามนี้เลยจ้ะ เดี๋ยวไปติดตามกันนะจ้ะ หนูขอตัวไปยำก่อนเด้อจ้ะพี่น้องจ้ากินนำกันเด้อจ้ะ จ้ะหนูก็เอาส่วนผสมพวกเครื่องปรุงใส่กันแล้วจ้ะ ก็สิยำให้จนน้ำตาลมันละลายจ้ะพี่น้องจ้า กะละมังหนูก็น้อยน้อยพี่น้อง อย่างกันน้อยๆเบิด คนจนให้น้ำตาลมันละลายก่อนจ้ะพี่น้องจ้า มาได้จ้าแล้วเลยจ้ะกินนำกันได้จ้ะพี่น้อง สุขุสุคนเลยจ้าเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่จ้ามาจ้ากินยำมาม่ากันหนูจ้า เสร็จแล้วจ้า มาแซ่บๆกันจ้าพี่น้องจ้า มาจ้ามาจ้า แซ่บๆนำกันพี่น้อง ยำจืดๆพี่น้อง บ่มีผัก แซ่บพี่น้องมาจ้ะ อาปากหนูสิป้อนหน่อย เดี๋ยวหนูกินเพื่อเด้อจ้าจ้ะพี่น้อง โอเคจ้ะพี่น้องจ้าแต่บ่ไหวแล้วเผ็ดหลาย กินกินได้บ่หลายพี่น้องแต่หนูสิกินอีกเทื่อนึงอยู่จ้ะ แต่ในคลิปนี้หนูขอฝากไว้แค่นี้ก่อนเด้อจ้ะขอขอบพระคุณทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ที่เข้ามาติดตามเข้ามากด Subscribe กดกระดิ่ง กดแชร์ กดไลค์ให้หนู นีรมนโบสรุ Channel นะจ๊ะขอขอบพระคุณหลายๆเด้อจ้ะ หมู่ใหม่หมู่เก่าก็เขียนคอมเมนต์เอาไว้เลยเด้อจ้ะเดี๋ยวหนูไปเยี่ยมหนูไปหาเด้อจ้ะ แต่ซิซ่าเนี่ยเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าช่วงนี้หนูเฮ็ดงานเฮ็ดงานประจำนำมันนะจ้ะ เฮ็ดจันทร์ถึงเสาร์เลยจ้ะ ก็สิว่างเนี่ยก็มีอาทิตย์นี่แหละจ้ะ ถ้าไปเยี่ยมไปหาซ่าก็อย่าเว้ากันเด้อจ้ะพี่น้องจ้าเดี๋ยวหนูไปจ้ะเดี๋ยวหนูสิตามไปเด้อจ้ะขอขอบพระคุณหลายๆเด้อจ้ะ ที่เป็นกำลังใจให้หนูขอขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ